เอาไปไหน
สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับ ล่าสุดนะฮะ ลุงพันธุ์ว่างพอดีนะครับ มาช่วยขนแบบ
ต้นเลยครับ ธนาคารมันธนาคารอย่างวะ ธนาคารอย่างก็ได้แต่ว่าแลกเงิน
ธนาคาร ต้องไปถามเพื่อน ถ้าเป็นของต่างประเทศบางธนาคารเพื่อนก็บ่รับอ้าย
เอาตั้งไปทางไหนเนาะ มันเป็นนะ
อู้แห้งแล้ว หลังเตา ไม่ผ่านเท่น
พาดเครื่องบ่ พาดถึงเครื่องบ่
อืมพัดเออบ่พัดพัดหันละแล้วเอาเชือกมาเอา
มีเนาะ
อันนี้ก็ได้ เดี๋ยวขนแบบนะครับ เอาไปเก็บเอาไปคืน
คนละค่า อัน กำลังบวมหัวไม่โป้ <laughs> กำลังบวมวะ
เนี่ย
อันโดนพี่เสือตอก มือเมื่อนั้น ใช่เห็น เขียวอยู่ หัวไม่โป้งซ้าย มันปวดอยู่ข้างในคอ พอดีลุงพันธุ์ขี่ม้าขาวมาช่วยนะครับ เอฟ ซี ครับ
โอ้ยลักปีกนี่ครับขนาดเนาะบาทนี้เนาะ
เนี่ย ไม่ไฟซีเรียสกันสบายว่ะ
อืม
แล้ว อย่าบอกใครเชียว
เออมีการเนาะยกทั้งละยกทั้งท้ายอะ
เอาไปใส่ฟางแกไปแกมา
เออเพื่อจะเอาเพื่อนไปใส่
โอ้ยเพื่องสิเอาคุมต้นไม้อยู่หน้าร้านองค์ปู่แต่ว่ามันยังไม่ได้เฮ็ดอะนะ
อ๋อ
ทำไมยัง
ยังไม่ได้มันปลูกไปครึ่งนึงแล้วครึ่งนึงยังไม่ได้ปลูก
ว่านป่าว่าเดียวออกเดียว
ฮะ เราคุยกันแล้ว
ไม่ได้ออกหรือมั้ง ฮะฮะอะไรไหน
เออเอาไว้หั่นละปลูกปลูกต่อไปเลยมันแล้ว
บ่ ไอ้แค่คุณบอกมาขึ้นมันจะออก
มันถึงเวลาละตอนนี้มันยังมีอายุอยู่ก็ต้องการอยู่แล้ว
ถึงเวลาสมควรเนาะ
มันบ่มันอะไรหรอกมันนั่นอยู่ ฟึบ มาถือกระจก
แต่ก็เปลี่ยนไหม
อืม พอดีงามเลยแกะออกมาดีแต่มันบ่อันนั้นเนาะ
อืม
โอ้
พอดี
สวย เราก็จะได้ดำเนินการเอาแบบไปส่งคืนวานอนนะครับ เอฟ ซี
เอาเชือกมาหมายที่ครับ
ตั้งตั้งโครงมาไหนครับนี่
เอาเชือกกันเด้อ
ยังครับยัง รอให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งคลิปให้สักก่อนครับยังบ่มียังบ่มีงบทำโครงครับ
ไปเอาเชือกนะ
ถ้าทำโครงหลังคาก็ประมาณ
ครับ
สองหมื่น
ถ้าถ้าวิวได้เหมือนช่วงช่วงหนึ่งที่คุณลุงฝากช่องให้คลิปละหมื่นหมื่นหมื่นขึ้นว่าน่าจะเกินสองสองเดือนน่าจะได้โค้งครับ
โอ้ผมยังไม่ได้เลยหมื่นนี่ <laughs>
อ่ะ เอฟ ซี เมตตา
เอาไปใช่เลยลุงพันธุ์
เพิ่นไปหาเชือกบ่อันนี้เดี๋ยวเราเอาหอบขึ้นรถลงพันเอาไปลงครัวกลางเพื่ออภัยยักไส้กับที่ได้เอาง่ายเนาะ
ฝากโทรศัพท์ไว้เออในรถคนเด้อเดี๋ยวลุงพันธุ์เด้อโอเค
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องแลกเป๊กค่ะบานนี่ลายพวดบาน
ใครเป็นคนทำ
เอาไปลงไว้ครัวกลางที่ได้ใช้
ครับผมก็เรียบร้อยนะครับ เอาขึ้นรถลุงพันธุ์นะครับ พอดี ลุงพันธุ์ก็จะได้ไปทางวานอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบนะครับที่เช่ามาจากทางวานอน จะเป็นบรรยากาศ
ประมาณนี้นะครับเนาะ
สายๆนะครับ
ขอบพระคุณหลายๆด้วยครับนะขอบคุณเมฆนะครับขอบคุณลุงพันธ์นะฮะ
โอเค
ของช่องเพิ่นก็เอาของไปหาของอยู่
อืมไม่ยากน้องเพื่อนตั้งไว้บริษัทดอก
เออ เดี๋ยวเอารอเอาแบบไปส่งครับโอเค
ขึ้นมานะครับ
ก็เดี๋ยวเราเอาจักรยานไปจอดรอลุงพันธุ์ที่ขั้วกลางนะครับ เอฟ ซี รอเอาแบบไปส่งลุงพันธุ์ก็ไปหาเชือกอยู่นะครับผมไปหาเชือกมามัดนี่แหละครับ งานเคลียร์งานของเราเสร็จปุ๊บนะฮะเราก็จะได้ไปทำงานในส่วนของคุณลุงคุณป้าต่อนะครับ เอฟ ซี ฝาก ที พี Coffee ที พี โกโก้ เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราชด้วยละกันนะครับ เอฟ ซี ทางบ้าน ใครอยากให้ได้บ้านเร็วๆเนาะก็ฝากด้วย ฝากรูทินแซดด้วยนะครับ by คุณอ่ารูทินแซด by มั่งมี ชามาริพีท by คุณรัชนีนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะฮะชอบผลิตภัณฑ์ไหนก็สั่งซื้อสินค้าได้นะครับ สั่งไปที่โดยตรงที่รูทินแซดก็ได้ สั่งตรงไปที่ชามาดิพีทก็ได้นะหรือจะสั่งไปที่บริษัทมนอมโฮมซับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านนะฮะก็จะพยายามพูดให้ทุกคลิปนะฮะถ้าพูดได้นะครับนะบางทีทำงานเหนื่อยๆก็อาจจะไม่ได้พูดทุกคลิปนะฮะมันขึ้นอยู่กับว่าไผสีสั่งนะครับ ต่อให้เราไม่ไม่พูด เอฟ ซี เคยเมมเบอร์ไว้นะฮะก็โทรสั่งได้เหมือนกันนะ เอฟ ซี นะครับก็ขึ้นอยู่กับความเมตตาของ เอฟ ซี เนาะที่จะสั่งสินค้าให้นะครับนะเราก็เป็นประประชาสัมพันธ์เนาะเป็นแนะนำสินค้านะครับนะให้กับทางบริษัทเนาะฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านก็หากว่าหากอ้ายคนนี้ อย่าหนีกันไปอีกเลย อย่าทิ่มกันเหมือนเคย
จอน ยึดยึดยึดข้างหน้าไว้นะ
เด้อลา
เพราะว่ามันตีนั่นนะ
มาสีเดิงบ่
เออยังมันดึก
อึ๊บไปเดี๋ยว
มันเดี๋ยวเขาไปผู้เดียวก็ได้
อ่ะโอเค
มันจะบ่เสียเวลาตัว
นี่ก็ลุงพันธุ์ได้เชือกมาแล้วนะ เอฟ ซี มัดเพื่อความแข็งแรงนะครับ ระยะกับประมาณ ยี่สิบ โลนะครับ
ครับ
ไปส่งแปดมันบ่มีบาไตเนาะ
อืมเดี๋ยวปล่อยมาไปดูเอาดึงเลยบันโอเคเรียบร้อยตัวนี้เอาลงครัวเนาะ
อืมเอาเดี๋ยวขึ้นกันใช้หลายป่านแต่ก่อนนะค่อยมี
ลักเป๊กมันก็สิได้สะดวกอะนะมันต้องใช้เป๊กกันอันนี้มันตีลงได้เลยนะ
อ่า
ก็ถือว่าโอเคอยู่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับดีใจกับทางน้องอดิศรครับ
ครับผมนะฮะอ่ะก็ขอบคุณลุงพันธุ์ด้วยนะครับนี่นะฮะไทยบ้านนอกเด้อนะ
ที่เพิ่นได้
เอฟ ซี
ปูพื้นเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับผม
อืม
สวยงามครับ
ค่อยดำเนินการต่อไปบัดนี้
แม่นครับนะ
พอปูพื้นแล้วก็ค่อยดำเนินการต่อไปครับพี่น้อง
ครับนี่นะฮะ
ถือว่า
เอฟ ซี
สุดยอดเลย
สำหรับคลิปนี้ด้วยแล้วกันเนาะสวัสดีครับ
รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวค่อยดำ